สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเบิร์ดแฟนแตงโมเคลื่อนไหวล่าสุดทำสิ่งนี้เพื่อแฟนสาวเห็นแล้วน้ำตาไหลล่าสุดเมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม หกห้า เบิร์ดแฟนแตงโมได้ออกมาเคลื่อนไหวผ่านทาง ไอ จี Story ส่วนตัวด้วยการโพสต์คลิปที่มีรูปภาพวาดแตงโมแฟนสาวพร้อมกับเขียนข้อความระบุในคลิปว่าห้องใกล้เสร็จแล้วนะที่รักมือเจาะฮ่าฮ่าฮ่าพร้อมกับแท็กโพสต์นี้ไปหาเพื่อนที่โพสต์คลิปรูปภาพวาดแตงโมเช่นเดียวกันนอกจากนี้หนุ่มเบิร์ดยังได้โพสต์ภาพคู่แตงโมลงในอินสตาแกรมแต่ไม่มีการเขียนข้อความมีแค่ใส่รูปอีโมจิหน้าผู้หญิงหัวใจสีขาวและหน้าผู้ชายเท่านั้นซึ่งหลังจากที่ได้โพสต์ภาพคู่ดังกล่าวก็มีดีเจอ๋องเขมรัตน์เข้ามาคอมเมนต์ด้วยรูปอีโมจิหัวใจสีดำสามดวงตามด้วยแฟนๆรวมถึงชาวเน็ตที่เข้ามาบอกว่าคุณนายสวยจังเลยอีกท่านบอกว่ากำลังฟังเพลงถ้าเราได้เจอกันอีกนึกถึงพี่โมเปิดไอจีมาก็โป๊ะเลยครับอีกท่านบอกว่าคิดถึงนางฟ้ามากใช่ไหมคะขอให้คุณเข้มแข็งเพื่อนางฟ้าที่จากไปเป็นกำลังใจให้ค่ะอีกท่านบอกว่าคิดถึงนึกถึงความเสียวของโมจังเป็นต้นท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูครับขอขอบคุณข้อมูลจากคมชัดลึกขอบคุณครับ